ช่วงนี้มะม่วงเยอะมากมาทำนมมะม่วงกัน ก่อนดื่มเขย่าให้นมด้านบนเข้ากันกับเนื้อมะม่วงด้านล่างก่อนนะฮึบฮึบฮึบอร่อยนำเนื้อมะม่วงสุกมา ห้าร้อย กรัม คลิปนี้ป้าใช้น้ำดอกไม้ แต่ว่าสายพันธุ์อื่นก็น่าจะใช้ได้แหละ ปั่นเนื้อมะม่วงให้ละเอียด เทใส่หม้อเติมน้ำตาลทรายลงไป สิบห้า กรัม ถ้าเนื้อมะม่วงหวานจัดอยู่แล้วจะไม่เติมน้ำตาลทรายก็ได้นำขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนคนตลอดเวลาจนกระทั่งเดือดระวังมะม่วงเดือดๆกระเด็นใส่นะนั่นไงไม่ทันขาดคำกระเด็นแล้ว นำเนื้อมะม่วงที่ได้เทใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปวันนี้ป้าใช้น้ำมะนาวหนึ่งลูก แนะนำให้ใส่แค่นิดเดียวก่อน คนให้เข้ากันแล้วชิมดูถ้ายังเปรี้ยวไม่พอค่อยใส่เพิ่มใครไม่ชอบมะนาวไม่มีมะนาวไม่ใส่ก็ได้ เมื่อได้รสชาติของเนื้อมะม่วงที่ถูกใจแล้ว จัดการเทใส่ขวด ป้าใช้ขวดขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ใช้ทั้งหมด ห้า ขวด พิกัดขวดและสติกเกอร์อยู่ในช่องคอมเมนต์นะคะ เทเนื้อมะม่วงผ่านกรวยลงไป หนึ่ง ขวดใช้เนื้อมะม่วงประมาณ เก้าสิบ กรัม เก้าสิบ กรัมนิดๆ ถ้าเนื้อมะม่วงไม่ยอมไหลลงไปก็ใช้ปลายตะเกียบจิ้มจิ้มจิ้มนะถัดมาเทนมลงไป ป้าใช้นมตัวนี้นะคะ ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ ใช้นมโรงเรียนก็ได้ เทนมลงขวดแล้วปิดฝาให้แน่น เก็บแช่ตู้เย็นไว้ตลอดเวลานะคะ สามารถเก็บได้ สองถึงสาม วัน ต้นทุนวัตถุดิบนมมะม่วงป้า หนึ่ง ขวดอยู่ที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ป้าได้มะม่วงมาราคาค่อนข้างถูก ใครซื้อวัตถุดิบแพงกว่าป้าคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบใหม่เองด้วยนะ ขวดนี้ถ้าเป็นป้าป้าจะขายขวดละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท